ที่ตกปลาอยู่แค่นี้ครับ อันนี้คือตรงข้าม กับรีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นที่ที่เราตกปลากัน บรรยากาศร่มรื่นครับ
ดูนะครับจะจะรอดหรือจะร่วงนะครับ
ระวังเชือกฝั่งนี้เด้อ
อร่อยสุดๆ อร่อย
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 ฟินเวอร์
ใช่
ไม่คาวเนื้อหวานเนื้อหวานฉ่ำ
โอ้ยตัวไม่เล็กนะครับเนี่ย อันนี้ได้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่
ใหญ่มากเพราะว่าเข้าเข้าดึงเข้าหน้ากล้องนะพี่
ขอตัวตัวละโลทั้งห้าตัวนะครับพี่หมู
อาหารหน้าหากล้องมาเดี๋ยว
ความหวังอยู่ที่พี่แล้วนะครับ ชุดวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมแอกอาร์ตครัวโดโมะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนองปลาไหลนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลา เราจะมาดูกันว่าปลาที่เนี่ยเนื้อหวานแค่ไหน ท่านผู้ชมเห็นผมไหมครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ นู่นครับนู่น ลากเรือข้ามฝั่งครับ <laughs> ส่งข้าวส่งของส่งคนก็เรือลำนี้นะมีถังสองอันไม่โคลงเคลงนะไปได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตกปลาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าเนื้อมันหวานแค่ไหน ไอปลาที่หนองปลาไหลเนี่ยไป
A few moments later.
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่วิทย์วันนี้ได้ปลาเยอะไหม
พี่วิทย์ได้ปลาไม่กี่ตัวแล้วตัวพี่วิทย์จะเหนื่อยมากเพราะว่าสาวแพไปจะกลับระยะทางประมาณสองกิโล
โอ้ก็เหนื่อยเลย
น้องๆใช่
โอ้อันนี้คือน้องๆเหรอพี่ ครับโอ้ มาตกตั้งแต่กี่โมงครับ
บ่ายโมง
มันจ้าซะเหลือเกิน
บ่ายโมงตอนนี้ได้สองตัว
ตอนนี้ได้ประมาณแปดตัวแต่ว่าเป็นปลาตะเพียนแต่เล็กกลางคืนไม่เคยแต่ถ้ากลางคืนเนี่ย เห็นเห็นชาวบ้านบอกว่าน่าจะพอมีโอกาส
ครับ
หน้าของมันจะต้องเมษา
กลางคืนนี่ปลาอะไรเข้าครับ
กลางคืนจะเป็นปลาน้ำจืดทั้งหมดเลยฮะ
อืม
ปลาน้ำจืดจะเข้า
อ่าเรามาลุ้นดูกันนะพี่ มีเกลือมีอะไรมาครบเราเตรียมเผา
เดี๋ยวเผาเผาเผา
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นปลาที่นี่แหละ
อ๋อครับ
ปลานิลปลานิล
ขอดูหน่อยครับ
น้องๆกลับบ้านไปแล้วแบ่งเอากลับไปกินที่บ้านด้วย
โอ้ยตัวไม่เล็กนะครับเนี่ยอันนี้ได้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ฮะอะไรตรงนี้อะไรตรงนี้
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่
ใหญ่มากเพราะว่าเข้าเข้าดึงเข้าหน้ากล้องนะพี่
ไม่ไม่ใช่ไซส์เล็กนะเว้ย
ไซส์นี้เล็ก ถ้าเกิดว่ามาเมษาตัวจะตกใจใหญ่มากใหญ่ไซส์โลฝ่าเลย
ไงครับบรรยากาศดีไหมครับหนิ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราทานปลานะ
เป็นปลาดิบหนิงปลาดิบปลาดิบ
ปลาดิบ
วันนี้เราหวังว่าจะได้สักกี่โลดีเพื่อน
เอาให้ได้ก่อน
<laughs>
A few moments later.
โอ้ยตัวไม่เล็กนะครับเนี่ยอันนี้ได้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ฮะอะไรตรงนี้อะไรตรงนี้
สาวแนนคาดหวังว่าเราจะได้ปลาคืนนี้ไหมครับ
โอ้คิดว่าประมาณสิบตัวได้นะ
ได้ปลา
ได้ได้กิน
นี่ครับได้แล้วปลาโอเคมา อ่า เครื่องดื่มลงก่อน มามา เริ่มจากการเวลากินปลาเราต้องเริ่มจากการเลาะตรงนี้นะครับง่ายๆครับ เออเลาะก่อนเลาะก่อน เลาะขอบข้างแล้วก็ตัดตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัดข้างบนครับ นี่แล้วเราก็เปิดเขาเรียกว่าถอดเสื้อปลา อืมไม่มีช้อน เลยถอดยากนิดนึงนี่เป็นไงโอ้โหดูดิ ดูเนื้อดิครับท่านผู้ชม อืม เนื้อน่าจะฉ่ำมากอ่ะอ่า ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยนะเนี่ยทุกคน ไม่ต้องจิ้มหรอกน้ำจิ้มหรอกเพราะว่าเราไม่มีน้ำจิ้ม <laughs> อื อื้อหือ อื้อหือ หวาน เนื้อหวาน รสชาติสะอาด ไม่มีกลิ่นคาว อร่อย นี่นะครับ ปลาอ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลระยองซิตี้ครับ
อร่อยสุดๆอร่อย
พี่เล่นได้เที่ยงเลยเธอ
อร่อยอร่อย ฟินเวอร์
เล่นจะเที่ยงเลย คนชาวบ้านแถวนี้ก็ยังไม่เคยเห็นกันเลยนะ
น่าอืม อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม
ที่พี่ไปเดินส่งกุ้งแล้วพี่ก็ ไปเดินส่งกุ้งแล้วพี่แหงนดู
อร่อยมาก
เนื้อดีนะ
เยอะแยะเลยเธอมันนอนเต็มกอ
ไม่คาว
ไม่คาว
ไผ่หมดเลยนะนอนอ่ะ
ไม่มีกลิ่นคาวเลย
นอนเต็มกอไผ่หมดเลย
อืม
ใช่ใช่ใช่
นี่กันนะ
หลับ ใช่ไม่กัดพี่เลยคนอื่นไม่กล้าไม่กล้าจับ
ไม่คาวเนื้อหวาน เนื้อหวานฉ่ำ
นะครับหนิง
หวาน สดมากเลยค่ะ
ดีนะ อืม
สด
อืมหวานเนาะ
ชาติดีย่างกำลังดีแล้วด้วยแหละ
และข้างบ้านหลวงพี่
เนาะ
ย่างจะไม่แห้งเกินฉ่ำ
เป็นสวนดอกไม้แบบนี้ข้างบ้านหลวงพี่เธอ
ฉ่ำแล้วก็ เรียกว่าอะไรมันหวานเนาะแล้วไม่คาวด้วย
โอ้ยนี่อากาศสิบกว่าองศาเด้ออ้อเนาะไปกันนะ
อร่อยอร่อย คืนนี้เราต้องได้สักห้าตัวอย่างดีเนาะคืนนี้เนาะ
เออ
ตัวละสองกิโล
กาแฟเขาอร่อย
ขอตัวตัวละโลสักห้าตัวนะครับพี่หมู
<laughs>
การ
อาหารหน้าหากล้องมาเด้
อ่าความหวังอยู่ที่พี่แล้วนะครับ
สวยมากเลย
A few moments later.
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ นี่ก็เป็นห้องพักที่อยู่ติดกับที่ตกปลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศตอนเช้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับ อันนี้จะเป็นห้องพักติดกับเอ่อที่เราตกปลาเนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เราออกจากที่ตกปลาประมาณกี่โมงนะตีสี่วะตีสามตีตีสามมั้ง อ่าแล้วเราก็เดินเดินข้ามมาเลยนะครับง่ายๆเลยตรงนี้จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับร้านข้าวมี น้ำขายมีอะไรขายนะครับแต่เช่นมาตกปลาที่ตรงตรงตรงเนี้ยครับก็สามารถมาพักที่นี่ได้ มีอาหารตามสั่งคอยบริการนะครับ แล้วที่ไฮไลท์กว่านั้นความลับครับ คือว่าเขาบอกว่าเรียกได้ตลอดเพราะว่าเขาพักอยู่ที่นี่ไม่ว่าคุณจะหิวหรืออะไรตอนดึกๆนะครับเขาจะลุกขึ้นมาทำอาหารให้ สุดยอดเลย <laughs> มีร้านกล้วยทอดด้วยครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามไปดูนะครับว่าที่ตกปลาอยู่ตรงไหน นี่เลยอันนี้แค่เรามองไปเราก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างหน้าเลยครับ เราพาเดินมาดูขอบๆตรงนี้หน่อย เดินมาจากตรงนี้ก็แค่นี้ครับเยื้องๆเลยครับทางโค้งพอดี ที่ตกปลาอยู่แค่นี้ครับ ถ้าไม่มาพักห้องพักก็สามารถกางเต็นท์นอนทำอะไรได้เลยนะครับบรรยากาศดี เดี๋ยวเราลองไปสั่ง กับสั่งอาหารตามสั่งดูว่ากับข้าวจะดีไหมไป สั่งข้าวหน่อยมีเนื้อไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
เอากะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อเนาะ
ครับ
เนื้อกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อครับ นี่โหน่ากินมาก ผัดแบบแห้งๆเลยนะครับ อืมลองมาชิมกันครับ อืม ข้าวหอมมะลิด้วยนะทุกคน อืม ตกปลาเหนื่อยๆได้กับข้าวอร่อยๆแบบเนี้ยโอ้โห หายเหนื่อยไปเยอะเลยนะ อืมใครที่จะสอบถามเส้นทางนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ ว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหนค่าห้องราคาเท่าไหร่ แต่ผมจะยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อยู่หนองปลาไหลระยองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็กินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กินต่อแล้ว อืม อืมคำโตๆ อืม อืม พอแล้ว